ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม มอนมอน Channel นะ วันนี้เราอยู่กับกิจกรรม Warrior นี่เพิ่งเริ่มมาเลย ตอนนี้เวลา2 ทุ่ม ผมอาจจะเสียงแปลกหน่อย เพราะว่าไม่มีไมค์ด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็ตอนดึกแล้ว เสียงดังมากก็ไม่ได้ ซึ่งผมเนี่ยจะมาเอา heirloom ของคริปโต มา นี่เพิ่งเริ่มเลย กิจกรรม Warrior ก็จะมีฟิตเจอร์อันนี้น่าเป็นskin เก่า เป็น skin ที่ต้องเติมเนาะ มันเป็น skin bundle สมัยก่อนมันจะมีคู่กับออกเทนเนาะ โอเค แล้วมีอะไรมาใหม่บ้าง อันนี้ก็จะเป็นท่ากระโดดร่มใช่ไหมกับโปสเตอร์มีหมูป่าอะไร หมูป่าเหล็กไหล แล้วก็ skin พี่แกเท่นะ แต่ว่าไม่เอา นี่มีสองนี้กับ skin นี้ อันนี้ผมไม่พูดมากนะ เพราะว่าไม่ได้มารีวิว แต่ว่าจะมาสุ่ม skin อันนี้ก็ซื้อไปเจ้าตัวสองตัวเซตนี้ไปแล้ว ได้เจ้าตัวกล่องมา10กล่องแล้ว แล้วก็ skin 2 skin แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดต่อ อันนี้มี10กล่อง ขาดอยู่อีก12อันนี้ ขาดอยู่อีก11กล่องเนาะ มาเปิดเลยว่ะ ซื้อไปอีก10กล่อง เริ่มเปิดเลย ตอนนี้มี20กล่องแล้ว ขาดอยู่แค่กล่องเดียว มา ตอนนี้มี21กล่องแล้วนะ มาเริ่มเปิดกันเลยนะ เอาเลย skin แรก skin แรก ดูแย่มากเลยอะมันมี standard ใน skin ม่วงอันแรกเลยอะเป็นซอมบ้า เปิดต่อเลย ไม่ขอพูดมาก ดึกแล้วด้วยจะได้รีบรีบนอนดึกๆของบัตรเท้า อันนี้ skin ทองไม่เป็นไร skin ทองในมูลค่านี่2,400เลยนะเผื่อไม่รู้นะแมดมักกี้ปกติแต่เดิมผมก็มีแมดมักกี้ skin ทองแล้วนะ โอ้ อันนี้ลำผ่านซื้อเติมซื้อ skin มาแล้วอะแมดมักกี้แต่เดิมมี skin ทองแล้วนะ ผมมี skin ทองมาของตัวเองแล้ว ไปดูที่คลิปสุ่ม150อันได้ สุ่มกล่อง150อันหา heirloom หาอันนี้เท่ปะไม่ไม่ใช่แนว ผมมี skin แล้ว เสียงอาจจะแปลกๆหน่อย ตอนนี้เปิดพัดลมด้วย ถ้าเสียงเข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ Sentinel โอ้ เท่นะเนี่ย แต่ไม่เอาอะไม่ชอบสีแดง อันนี้ skin ของ Horizon เปิดต่อ จะได้อะไรไหม สีม่วง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สีม่วง800วู้ มัชเมโล่เปิดต่อ อู้สีทอง เฮ้ยปืนสีทอง อันนี้อ๋อใช่อันนี้ไม่ค่อยเล่นปืนไม่ค่อยเล่น ได้หลายม่วงAK มี skin ทองแล้วอ่ะ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ น่าจะค่อนข้างลายตาเวลาเล่น โมเดลกล่องเท่นะโมเดลกล่องเท่โมเดลกล่องเท่ อู้อันนี้เท่ Mastiff ใครไม่รู้นะแต่ว่ามันเป็นลูกซองมันเป็นลูกซอง Mastiff ยิงมันดีไหมก็อู้สีทอง3เลยอะ โชคดีจัด อู้ นี่อะไรเนี่ย ผมมี skin Bloodhound ตั้ง3 skin แล้วนะเนี่ย อันนี้ Pathfinder ก็มี Quicksilver แล้วอ่ะ อันนี้อีกอู้อันนี้เปลี่ยนเลย ส่งไปหนึ่ง เดี๋ยวผมจะทำคลิปเสริมมารีวิวเกี่ยวกับเจ้าตัว Warrior นะเอ้ยธนู กำลังหาละพอดีจิอยากเล่น โทษนะถ้าโทษนะครับขอกราบอภัยโทษถ้าเสียงค่อนข้างแย่เพราะว่าพูดเสียงดังไม่ได้ อันนี้ skin เท่มากเลย แต่น่าเศร้ามีแล้ว แต่มันแถม skin ทองไหมหรอ Sentinel อีกแล้วเหรอ ก็ไม่เลว เปิดต่อ เดี๋ยวต้องได้ heirloom crypto แน่นอน Rampart ความจริง Battle Pass ของอันนี้ก็ให้ Rampart แล้วนะ อันนี้เป็นแชมป์ลูกแก้วอุ้ยสวยนะเนี่ย ได้ skin ม่วง2 skin skin ทองก็ถือว่าไม่เลวนะกล่องนี้ แต่ว่ากล่องนั้นได้ skin ทอง3 skin เลยถือว่าโชคดีจัด อันนี้ของใครอ่ะ แมทแม็กกี้ เห็นเลย ความจริงก็สุ่ม skin ได้แล้วนะตั้งแต่150กล่องนั่นแล้วอ่ะ แถมยังมาได้อีกนะเนี่ย skin ทองในนี้ อู้ ม่วง2อีกละ ได้ไร อู้เท่นะเนี่ย แต่ไม่อ่ะเปลี่ยนดีกว่า อันนั้นมันที่มีมันเป็น skin ฟรีของที่เขาแจกของCollection Event ที่แล้วอ่ะที่มันเป็น skin ฟรีเนี้ย 5กล่องท้ายอ่ะ ทองมาไหมทองไหมทอง ได้ไร กล่องพวกนี้มันมีโอกาสออกทองมากขึ้นนะถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าราคามันก็แพงขึ้นด้วยพูดกันตามตรง อู้ม่วง กล่องละ700งบประมาณที่ใช้ทั้งหมด เสียไปกับไอ้พวกนี้ประมาณ 4,000 ไม่ได้ซื้อ เจ้าไอ้นั่นด้วย ประมาณ160 บาทที่มันลดราคา นี่อยากได้พอดีเลย รีบลงเร็วไง จะรีบไปนอน ง่วงแล้วเล่นมาทั้งวัน อันนี้โอ้เท่นะเนี่ย เป็น skin ม่วงที่เท่ นี่เพิ่งแค่6 นาทีคลิป มา กล่องสุดท้ายก่อนที่จะได้ heirloom อ่ะ ได้ละ นะ heirloom 100% นี่ ไอ้แป๊บนึงขอถ่ายรูปไว้ก่อน เอาไปเป็นปกคลิป heirloom คริปโต โอ้ ถ่ายหลายคลิปก่อน ได้หลายรูป อันนี้รูปหนึ่ง สองไว้ก่อนถ่ายอย่างละสอง save ไว้เผื่อ ผมเป็น main คริปโตนะ ถ้าเผื่อใครไม่รู้ ชอบมากเลยตัวคริปโต skill มันดูโกงดีอะ ไม่รู้ใส่ความรู้สึกมันบอกนะ
걱정 마. I'll find you.
เอาไปทำเป็นปกคลิป เอาไงดีอะ ฉันตั้งไว้เยอะเลยอะ main คริปโตไง เอาอะไรออกดี อันนี้ไม่ค่อยใช้อ่ะ ฟู ที่เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปไหมนะ หรือว่าจะเอาไปเก็บไว้อัดคลิปต่อ นี่ที่ได้มา skin บัตร5 skin ทอง3 skin แล้ว ไม่รู้เอาอะไรมาเยอะแยะ แล้วก็โพสอีก อุ้ยอันนี้เท่นะเนี่ย ความจริงฉันเปิดไปแล้วประมาณ 170 กล่องใช่ไหม170 กล่อง ทำไมแหลกอ่ะ แหลกๆรู้สึกแหลก มาในเมื่อได้ ของคริปโตเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวไปทำคลิปรีวิวต่อ อ่ะ แล้วมีอีกอันนึงได้ โอ้แหลก 4,100 แพงมากเลย แค่นี้นะขอ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะ เวลามีคลิปใหม่ๆลงเนี่ย เวลาผมใช้ซื้ออะไรเนี่ย ผมก็ใช้เงินตัวเองนะ เวลามีคลิปใหม่ๆลงเนี่ย ก็ จะได้เห็นก่อนใครเพื่อนเลยนะ เวลากดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งเนี่ย ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ขอบคุณครับ